ซ้อมมากี่วัน
ไฟต์นี้ก็ประมาณ21วันครับ
ตั้งแต่ไฟต์สุดท้ายที่ต่อยไว้ก่อนปิดโควิดนี่เราต่อยไว้ที่
ต่อยที่ช่อง7ครับ
ช่องเจ็ด
ช่อง 7ใช่ไหม
ชนะน็อก
ที่เข่าลอย
วันนั้น
ที่
ขวัญโดม
โดมพลัน
ก็คือชนะน็อกวันนั้นปุ๊บแล้วก็หยุดเลย
หยุดยาวเลยครับ
หยุดโอ้โหรวมหมดนี่กี่เดือนเนี่ย
อืม
ประมาณ3เดือนได้ครับ
3 เดือนได้แต่เราก็ยังซ้อมอยู่ปกติอะ
2-3 เดือนครับ ก็มีวิ่งมีเตะกระสอบเล่นปกติครับ
ก็คืออยู่ที่ค่ายเหมือนเดิม
ใช่ครับ
คือไม่ได้ไปไหนว่างั้นเถอะเนาะ
ครับ ครับ
แล้วอย่างเราซ้อมนี่เราซ้อมอยู่กับใคร
ตอนนี้อยู่กับพวกพี่ขาวสนิทครับแล้วก็พวกพี่แล้วก็เพื่อนๆในค่ายครับพวกอานัทอะไรใหญ่ๆครับ
ก็คือช่วยกันอยู่
อืม
ใช่ครับ
แล้ว ก็เป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมให้เราด้วย
ใช่ครับ
ไม่
อ่ะก็กลับมาซ้อมเต็มที่เนี่ยตั้งแต่ช่วงไหนครับ
ครับผม ครับ ก็มาประมาณ เดือนที่แล้วครับก็
อืม
เห็นว่าปลดล็อกมวยก็เริ่มเข้าค่ายมา
ก็ เอาพอเขาประกาศปุ๊บทางด้านสารวัตรเชษฐ์ก็
ตลอดเลยครับ ใช่ครับ สรเชษฐ์ก็ให้เข้ามาค่ายแล้ว
เรียกมาเลย
ครับผม
นะครับแล้วเป็นไงบ้างร่างกายได้พักไป
ก็โอเคครับร่างกาย
เป็นเดือนเลย
ก็กลับมาซ้อมมันก็
อืม อืม
แรกๆมันก็เหนื่อยบ้างครับนิดหน่อยแต่ว่า
อืม
มันก็น้ำหนักขึ้นปกติครับแล้วก็กลับมาซ้อมแรกๆมันก็เหนื่อยหน่อย
เออ อืมก่อน
ครับแต่ว่าตอน
หน้านี้เราชกเท่าไหร่ครับ
128เหมือนเดิมครับ
128เหมือนเดิมก็
ครับ 27 28
น้ำหนักนี้เราต้องคุมมากี่โลตอนเนี้ยวันเนี้ยต้องคุมมาทั้งหมดกี่โล
ก็ไฟล์นี้ก็เยอะหน่อยครับก็5-6 โลครับ
อืม
ครับก็ปกติครับ
ก็ ด้วยความที่พักไปนิดนึงอะนะ
ใช่ใช่
เออแล้ว
แล้วก็น้ำหนักขึ้นครับ
ช่วงที่ต่อยขวัญโดมเสร็จปุ๊บเรามีรายการต่อไหมตอนนั้น
ตอนแรกมีคิวไปญี่ปุ่นครับไปชก K1 ครับ
เออเอออ๋อแล้ว
ครับผม ก็ปิดประเทศก่อนครับ
ก็ยกเลิกไปก่อน
K1 ไอโควิดมาก่อนครับ
เออ
ครับผม
ตอนนั้นมีรายการชกญี่ปุ่นช่วง
ครับ
ปลายเดือนธันวา
ครับผม
แสดงว่าก็ซ้อมแทบจะถึงปีใหม่อยู่ละ
ใช่ครับตอนแรกซ้อมก็เกือบจะได้ต่อยอยู่แล้วเกือบจะได้ไปอยู่แล้วครับ
อืมแล้วก็สรุปพักจริงๆแค่ครึ่งเดือนเอง
ครับก็พักจริงๆประมาณเดือนกว่าเดือนนิดๆครับ
ใช่ไหม เดือนกว่า เออก็ไม่มีปัญหา
ครับผม
นะได้เหมือนว่าได้ฟื้นฟูร่างกายด้วย
ครับ ใช่ครับ
ตอนกลับมาช่วงแรกนี่เราชนะมากี่ไฟต์นะ
กลับมาก็ยังไม่แพ้เลยครับตอนนี้
เออเนาะชนะหลายไฟต์เลย
ครับหลายไฟต์อยู่ครับ
นะโดยเฉพาะเข่าลอยนี่ <laughs> เริ่มเข้าล็อกแล้วแล้ววันนี้จะมีอีกไหมเนี่ย
ครับครับผม ก็ต้องรอชมอีกทีครับว่ามันจะใช้มัวไม่ได้ครับ
เออ อืมนะแต่วันนี้ต้องเจอกับมวยบู๊
ต้องแล้วแต่จังหวะ ครับผม
เขาไม่กลัวแน่ๆแหละ
ครับผม
<laughs> เขามาแลกเลยวันนี้เราจะวางเกมไงดี
ก็สไตล์การชกพี่เขาก็ถือว่าคล้ายเรานั่นแหละครับ
อืม
ถ้าพูดถึงก็คล้ายๆกัน
ไม่เหนื่อยนะที่ต้องวิ่งไล่
ครับ ครับผมก็ ถ้าชนก็ชนเลยครับ
<laughs> อืมอืมอืม
ครับถ้าชนก็ชนกันเลย
ครับหวั่นใจไหมความหนักของเขาเนี่ย
ครับผม ก็ไม่หวั่นนะครับ
อืม
ครับเราก็ต้องมีลูกแก้ของเรา
อ่านะครับผมแล้วคิดว่าร่างกายตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์ละ
ครับ ก็เต็มร้อยครับ ผมว่าก็ร้อยครับ ครับผม
มั่นใจเลย
ครับมั่นใจครับ
อ๋อแล้วมีอัดฉีดล่วงหน้าหรือยังตอนนี้
ยังไม่แน่ใจครับต้องรอดูตอนเย็นอีกทีครับ
ยังไม่แน่ใจ นะครับอ่ะเราอายุเท่าไหร่แล้วครับ
ครับปีนี้19จะ20แล้วครับ
คนจังหวัด
กรุงเทพมหานครครับ
เราไปปล่อยประมาณกิโลละ
64ครับ
64
ครับ
นะครับเราสูง 166นะเราเป็นมวยสรุปเราฝีมือ
166ครับ ครับผม
หรือว่ามวยบู๊เลย
ก็ ถามว่าบู๊ก็บู๊นะพี่ถ้าฝีมือก็ฝีมือได้ครับครับ
<laughs> คือได้หมด
แล้วแต่ผู้ต่อสู้อีกทีหนึ่ง
นะครับเราถนัดซ้ายหรือขวา
ขวาครับ
เอาฝากพี่น้องช่วยเชียร์นี้หน่อย
ครับก็ฝากพี่น้องแฟนมวยที่ติดตามผมก็คอยเชียร์และให้กำลังใจผมด้วยนะครับ เย็นนี้ผมจะทำหน้าที่ของผมให้ดีที่สุด แล้วก็ผมจะเอาชัยชนะกลับไปฝากให้ได้ครับ
ครับโอเคครับครับ
ครับ